สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียซันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่เหมาะสมกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ นะครับ วันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เฮียก็จะมาจัด สี่คู่ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็สูงสามแล้วก็ จัดทีเด็ดให้อีกหนึ่งคู่นะครับ สูงสามคู่นะครับวันนี้ ก็จะมีทั้งหมดสี่บินนะครับ แต่นี่ไอแทงผิดไปหน้านี้ ไปเล่นตัวอะไรวะโคโตโนโคโตเน่ไปนะครับวันนี้แทงผิดนะครับ คือจะมาเล่น เอ เอส โรมานะครับ ราคา หนึ่งจุดศูนย์ นะ ก็อันนี้แทงผิดไป พันหนึ่ง ก็สูงสามคู่นะครับ ก็จะมีวันนี้สูงสามคู่ก็จะมี โบโลญานะครับ เจอกับอูดิเนเซ่นะครับ แล้วก็ซามโตเรียเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็ ซับเซาโลนะครับ เจอกับ ซัสเซาโลนะครับ เจอกับเจนัวนะครับ ซัสเซาโลเจอกับเจนัวนะครับ ก็สูง สองจุดห้า ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ แล้วก็จะมีจัดให้หนึ่งคู่นะครับ จัดโคโตเน่เจอกับ เอ เอส โรมาให้ไปหนึ่งคู่นะครับ ก็ เฮียเล่นไปที่ เอ เอส โรมานะครับ ราคา หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์กันนะครับ พาไปรับชมกันว่าทำไมเฮียถึง เล่นสูงสามคู่นี้นะครับ แล้วก็ ทำไมถึงไปเล่นที่ เอ เอส โรมานะครับ วิเคราะห์กันแบบง่ายๆนะครับ เอาละก่อนจะไปนะครับ เฮียก็ขอฝากผลงานในช่อง YouTube เมื่อวานหน่อยนะครับ ในช่อง YouTube เมื่อวาน คู่นะครับจะรอครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่ม วี ไอ พี ที่เฮียอยู่นะครับ อ๋อ ในช่อง YouTube เมื่อวานก็สูงสามคู่นะครับ ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ไปแพ้ให้กับสเปอร์นะครับ สองจุดห้า นะ ก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ และสำหรับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี สำหรับในกลุ่มเฮียนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ได้ให้ใน YouTube นะครับ ให้เฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็ เล่นคอนย่าสปอร์ไปนะครับ ก็ชนะไปครับ แต่ก็ไปชนะให้กับสเปอร์ เอ้ย ไปแพ้ ขออภัยครับ ไปแพ้ให้กับสเปอร์นะครับ พอเฮียเล่นไปที่เบนฟอร์ดนะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ สเปอร์แม่งยิงสองลูกพอดีเลย แล้วก็ ผลงานเดือนมกรานะครับ สำหรับผลงานเดือนมกรานะครับ ก็ ไปเสียให้วันปีใหม่พอดีเลยนะครับ บินแรกเลย เล่น คาร์บี้เคาน์ตี้ไปนะครับ แต่ก็มาชนะ ชนะห้านะครับ เสียสองเสมอหนึ่งนะครับ อันนี้เฮียก็แจกเฉพาะ วี ไอ พี นะครับ แจกเฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็จะในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่เฮียอยู่ตอนนี้ก็มีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนแล้วนะครับ ก็จะมีหลายเฮียนะครับหลายเฮียหลายป๋ามาแจกทีเด็ดให้นะครับก็มาแจกทีเด็ดแจก วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มนำเล่นบาคาร่านะครับถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อยากจะมีทีเด็ดบอลนะครับมี วี ไอ พี แจกทุกวันนะครับก็แอดมาหาเฮียได้นะครับ แอด ไลน์อะไรวะขออภัยครับ งงงอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> เพิ่งตื่น ก็แอดไลน์นะครับแอด เอส เอ เอ็น หกแปดแปดนะครับแอดมาสอบถามกันได้นะครับถ้าสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่สูงก่อนนะครับเดี๋ยว เอ เอส โรมาเฮียจะไว้ที่สุดท้ายเลยเริ่มที่ซัสซาโลกันเลยนะครับเจอกับเจนัวนะครับเฮียเล่นไปที่สูง สูง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะก็สำหรับ คู่นี้นะครับที่เจอกันล่าสุดนะครับก็ ซัสซาโลนะครับ ซัสซาโลนะครับ โลหรือโลก็ไม่รู้นะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ซัสซาโลนะครับก็ชนะเจนัวไป ห้าศูนย์ นะครับ และรองลงมาก็ แพ้ให้กับเจนัวไป สองหนึ่ง นะครับแล้วต่อมาก็มาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ และในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ ซัสซาโลชนะเจนัวไป ห้าสาม นะครับแล้วเจนัวมาชนะซัสซาโลไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ ทำประตูได้เกินสามลูก ได้ถึงสามลูกนะครับ ถึงสามนัดนะครับสามนัดแข่งขันนะครับสามการแข่งขันนะครับ ไม่ถึงสองนัดนะครับ ก็ สำหรับห้านัดล่าสุดเฮียว่า ก็มีประตูนะพอมีประตูกันนะก็เฮียเลยเล่นไปที่สูงนะครับ สองจุดห้า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูฟอร์มของซัสซาโลล่าสุดนะครับล่าสุดเลยไปโดน อาตาลันตาไป ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปชนะซามโตเรีย สามสอง นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับ เอ ซี มิลาน สองหนึ่ง แล้วก็ไปเสมอกับฟิออนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปชนะ เบเนเวนโตนะครับ หนึ่งศูนย์ สำหรับซัสซาโลนะครับก็ พอดูได้นะครับแต่วันนี้เขามาเจอกันทีกับ เจนัวนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะถึงสามลูกไหม แต่สองลูกเฮียว่าถึงนะครับวันนี้สองลูกเฮียว่าถึงนะ ก็ฟอร์มพอกันนะครับเจนัวกับซัสซาโลนะครับที่เจอกับทีมอื่นนะครับฟอร์มพอกันแต่วันนี้เขามาเจอกันเองเฮีย เลยเล่นไปที่สูงนะครับ สองจุดห้า นะครับสำหรับคู่นี้ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับ อะไรวะเนี่ยซามโตเรียนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับเฮียเล่นไปที่สูง สองจุดห้า เหมือนเดิมครับ สูง สองจุดห้า นะครับ อ่ะ ก่อนจะมาวิเคราะห์ตรงนี้กันนะครับ เผื่อใครยังไม่มีเว็บดีเล่นนะครับ เว็บที่การเงินมั่นคงนะครับ ฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็ แอดไปได้เลยครับ แอด วี อาร์ หกแปดแปด นะครับ มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะครับ แอดไปสอบถามแอดมินกันได้นะครับ แอด วี อาร์ หกแปดแปด นะครับ อ่า เฮียการันตีเรื่องการเงินเลยนะครับ เว็บนี้การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถ้าสนใจสมัครนะครับ สนใจอยากจะเล่นนะครับ ถูกใจโปรโมชั่นหรือว่าอะไรนะครับ ก็อย่าลืมบอกแอดมินนะว่าเฮียซันแนะนำมานะครับ เรามาเริ่มที่อินเตอร์มิลานเลยนะครับ ติดติดขัดขัดก็ขออภัยนะครับ ยังงงๆอยู่นะเพิ่งตื่นนะ ซามโดเรียนะครับ เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ล่าสุดเลยก็เล่นกันไปสามประตูนะครับ อินเตอร์มิลานชนะซามโดเรียไป สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาชนะ สามหนึ่ง นะครับ ชนะอีก สองหนึ่ง ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ ห้าศูนย์ นะครับ ก็ชนะทุกนัดเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เฮียก็ขอเล่นไปที่สูงนะครับ สองจุดห้า นะครับ ใครจะตามก็ได้นะครับ หรือจะสวนก็แล้วแต่นะครับ สำหรับคู่นี้ เฮียก็ไม่ได้ว่า จะมาพาบวกทุกวันนะครับ ก็มาดูที่ ฟอร์มของซามโดเรียกันบ้างนะครับ โดนเอสโรมาไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มาแพ้กับซัสโซโลไปอีก สามสอง นะครับ ก็วันนี้นะครับ เฮียไม่ได้สนใจนะครับว่าใครจะแพ้ชนะนะครับ ขอให้มันยิงถึงสามลูกก็พอนะ สำหรับคู่นี้นะครับ เฮียเล่นไปที่สูง สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มา คู่ต่อไปเลยนะครับ โบโลญานะครับ เจอกับอูดิเนเซ่นะครับ อูดิเนเซ่นะครับ ก็ห้านัดล่าสุด โบโลญานะครับ เสมอกับอูดิเนเซ่ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาแพ้กับอูดิเนเซ่ สี่ศูนย์ นะครับ แพ้ หนึ่งศูนย์ แพ้ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาชนะ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็โบโลญานะมาชนะอูดิเนเซ่ สองหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับห้านัดล่าสุดนี้ก็ทำประตูกันได้ดีนะครับ เฮียขอเล่นไปที่สูง สองจุดห้า แล้วกัน ลูก เอ้ประมาณสองลูกนะครับ น่าจะมานะครับ สองลูก เฮียว่ามานะครับ ลูกที่สามก็มาช่วยกันลุ้นกันนะครับ อูดิเนเซ่ก็ฟอร์มไม่ต่างกันนะครับ สำหรับสองทีมนี้ เฮียขอเล่นไปที่สูงแล้วกัน สูง สองจุดห้า นะครับ และมาในคู่สุดท้ายนะครับ ที่เฮียมาแจกทุกวันนะครับ ก็โคโตเน่นะครับ เจอกับเอสโรมานะครับ คู่สุดท้ายเลยโคโตเน่เจอกับ เอ เอส โรม่านะครับ ก็เจอกันมาแค่สี่นัดเองนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันมาแค่สี่นัดนะครับ อ่าก่อนเราจะไปวิเคราะห์คู่สุดท้ายกันนะครับเฮียก็ขอฝากอีกทีนะครับ เว็บ วี อาร์ หกแปดแปด นะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกินห้านาที มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายครับแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ก็ เฮียขอบอกโปรโมชั่นสักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะมีคนสนใจเล่นกับเฮียนะ เอาเกิดอะไรขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ ขอเปิดดู อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับสมัครสมาชิกใหม่นะครับฝากห้าร้อยรับเสื้อกีฬาหนึ่งตัวฝากสามร้อยรับแก้วเยติหนึ่งใบครับแล้วก็โบนัสแนะนำเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับรับสูงสุดห้าร้อยบาท และสำหรับสายคาสิโนนะครับฝากสามร้อยรับสี่ร้อยครับทำเทิร์นได้เสียสามเท่าถอนเงินได้เลยนะครับ ถอนเงินไม่จำกัดยอดนะครับไม่จำกัดยอดนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสมาชิกใหม่ครับคืนยอดเสียกีฬานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คืนยอดเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สำหรับ คนที่ฝากมาเล่นประจำนะครับคาสิโนเขาคืนค่าคอมให้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับบอล น้ำสามตังคืนค่าคอม ศูนย์จุดแปด ค่าคอมสเต็ปกีฬา ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมพาเลท ห้าเปอร์เซ็นต์ สเต็ปแทงได้ สองถึงสิบ คู่ขั้นต่ำ ห้าบาทนะครับกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกเงิน ก็สำหรับคนที่เล่นเว็บ วี อาร์ ครับก็จะได้ค่าคอมคืนถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงมากเลยนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นฝากรายวันนะครับฝาก หนึ่งพัน รับ ห้าสิบ บาทฝาก ห้าพัน รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาก หนึ่งหมื่น รับ สองร้อย นะครับทำเทิร์นเดียวนะครับก็ คืนค่าคอมทุกยอดเล่นนะครับ ศูนย์จุดแปด เขานับเป็นยอดได้เสียนะครับค่าคอมที่เขาจะคืนให้คือนับเป็นยอดได้เสียเลยนะ อ่ะมาคู่สุดท้ายกันดีกว่า คู่สุดท้ายนะครับโคโตเน่นะครับเจอกับ เอ เอส โรม่านะครับ เฮียเล่นไปที่ เอ เอส โรม่านะครับก็สำหรับ เขาเจอมาสี่นัดนะก็ เอ เอส โรม่าก็ชนะทุกนัดเลยนะครับ ก็ชนะทุกนัดเลยสี่ในสี่นัด โอเคนะเฮียเล่นราคา หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยนะครับวันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ เองนะ ก็มาดูในฟอร์มของ เอ เอส เอ้ยไม่ใช่โคโตเน่กันนะครับ ก็ล่าสุดเลยก็โดนอินเตอร์มิลานไป สองหกสอง นะครับแล้วก็ไปชนะ กัสโซ่ สองหนึ่ง นะครับไปโดนซามโตเรีย สามหนึ่ง นะครับมาเสมอกับอูดิเนเซ่ หนึ่งศูนย์ ไปชนะสเปเซีย สี่หนึ่ง นะครับ ก็ ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับสำหรับโคโตเน่นะครับ คือก็มาวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับดูกันง่ายๆนะครับ อ่าสำหรับเอสโรมานะครับก็ห้านัดล่าสุดนะครับได้ชนะซามโตเรียไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ไปชนะกายาลี่ สามสอง นะครับแล้วก็ ไปแพ้ให้กับอาตาลันตานะครับอาตาลันตานะครับ สี่หนึ่ง แล้วไปชนะโตริโน่ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปชนะโบลิยา ห้าหนึ่ง นะครับก็ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ มาเลื่อนลงมาดูเอสโรมาเพื่อความมั่นใจนะครับ ก็วันนี้เฮียขอเชียร์ไปที่ เอ เอส โรมานะครับก็ สกอร์สถิติก็อยู่อันดับสองแล้วนะครับวันนี้ ชนะเก้าครั้งเสมอหนึ่งแพ้ห้า สถิติสี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเฮียขอเล่นไปที่ เอสโรมานะครับคู่นี้เฮียขอ จัดไปที่ เอสโรมานะครับ ก็ใครจะตามหรือจะสวนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็สำหรับสี่คู่นี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ตามเฮียนะครับหรือจะสวนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนบวกบวกเฮงๆทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆบวกๆนะครับ อ่ะก่อนจะไปนะครับขอฝากอีกทีนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็มีทีเด็ดแจกให้ทุกวันนะครับก็จะมีหลายป่าหลายเฮียมาให้เลือกให้คัดสรรกันนะครับ จะมีหลายป่าหลายเฮียมาให้เลือกนะครับ ก็จะมาแจกทีเด็ดแจก วี ไอ พี ให้ทุกวันนะครับมีกลุ่มนำเล่นบาคาร่า ใครสนใจแอดมาหาเฮียได้นะครับที่ แอท เอส เอ เอ็น หกแปดแปด นะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาได้เลย ก็สี่คู่นี้ก็จบลงแล้วนะครับทั้งสวนทั้งตามขอให้บวกทุกคนนะครับขอให้ เฮงๆทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ